และแล้วก็เข้าสู่ช่วงอาทิตย์สุดท้ายของการเตรียมตัวส่งท้ายปีเก่า และเดินหน้าต้อนรับปีใหม่ของปี 2565 ส่วนหนึ่งที่ทั่วโลกให้ความสนใจ และตั้งตารอกันอย่างใจจดใจจ่อ ก็คือการออกไปนับถอยหลัง รอเวลาเที่ยงคืนตรง ที่แสดงถึงการเริ่มต้นวันใหม่ และบอกลาปี 2564 สู่ปี 2565 และส่วนหนึ่งที่จะทำให้การต้อนรับปีใหม่ นั้นดูพิเศษมากขึ้น นั่นก็คือสถานที่จัดงานเคาท์ดาวน์และวันนี้ The Story จะพาทุกคนไปดู 5 Landmark ติดท็อปเคาท์ดาวน์ทั่วโลก นิวยอร์กไทม์สแควร์สหรัฐอเมริกา สถานที่ระดับโลก และเป็นสถานที่ติดอันดับหนึ่งในการเคาท์ดาวน์ปีใหม่ นั่นก็คือย่านจัตุรัสไทม์สแควร์ใจกลางเมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่เหล่าศิลปินดารา นักแสดงต่างอยากเห็นตัวเอง ขึ้นบิลบอร์ดบนจอดิจิทัลแห่งนี้ และเป็นสถานที่ที่ผู้คนจากทั่วโลก ต่างพากันมาเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่นี่ และแน่นอนว่าเคาท์ดาวน์ 2021 นี้จะต้องยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ปีก่อนๆไฮไลท์ของการเคาท์ดาวน์ที่จัตุรัสไทม์สแควร์แห่งนี้อยู่ที่การแสดงจากศิลปินชื่อดังระดับโลกและการเข้าร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ของตัวเลขดิจิทัลบนตึกไทม์สแควร์และเมื่อถึงวินาทีที่จะเข้าสู่ปีใหม่ ก็จะมีการโปรยกระดาษสีต่างๆลงมา พร้อมกับการแสดงดอกไม้ไฟแบบตะกร้านตา กับบรรยากาศสุดคึกคัก ส่วนใครที่อยากจะไปจับจองพื้นที่ในการเคาท์ดาวน์ในสถานที่แห่งนี้ ต้องไปตั้งแต่ช่วงบ่ายเลย เพราะหากถ้าคุณไปช้า อาจจะอยู่ปลายแถวของงานฉลองก็ได้ ลอนดอน ประเทศอังกฤษ อีกหนึ่งสถานที่ที่ติดอันดับโลกที่ผู้คนทั่วโลกต่างอยากเดินทางไปยืนนับเวลาถอยหลัง และตะโกน Happy New Year ที่ลานหน้าหอนาฬิกาบิ๊กเบนและลานชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในทวีปยุโรปอย่างลอนดอนอายโดยทั้งสองสถานที่ต่างมีผู้คนมากมายจากทั่วโลกเดินทางมาต้อนรับปีใหม่ โดยจุดเด่นของการเคาท์ดาวน์ที่เมืองผู้ดีนั้น คือการรอฟังเสียงระฆังจากนาฬิกาบิ๊กเบนดัง เป็นสัญญาณบอกว่าได้ก้าวสู่ปีใหม่กันแล้ว นอกจากนี้ยังมีการแสดงดอกไม้ไฟสุดตระการตาบริเวณลอนดอนอายอีกด้วย และสำหรับใครที่อยากไปเคาท์ดาวน์บนลอนดอนอายก็ต้องซื้อบัตรล่วงหน้ากันก่อน เพราะเนื่องจากเขามีการจำกัดจำนวนคนขึ้นไป ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าไปนับถอยหลังในสถานที่ระดับท็อปแบบนี้ เบอร์ลิน เยอรมนี ยังอยู่กับอีกหนึ่งสถานที่ในทวีปยุโรป ซึ่งเป็นสถานที่ที่ติดอันดับท็อปเช่นเดียวกัน เพราะที่กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี บริเวณประตูชัยบรันเดนบูร์กเป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีการจัดงานเขาดาวน์ที่ยิ่งใหญ่ เต็มไปด้วยแสงสีเสียงสุดอลังการ และใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปเลยก็ว่าได้ ซึ่งเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนตรงที่ประตูชัยบรันเดนบูร์กจะเต็มไปด้วยดอกไม้ไฟมากมาย และงานคอนเสิร์ต EDM ที่ลากยาวไปตลอดทั้งคืน ส่วนเครื่องดื่มก็ไม่ต้องห่วง เพราะที่นี่นั้นขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองเบียร์อยู่แล้ว ไม่ผิดหวังแน่นอน ดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก้าวมาที่ทวีปเอเชียกันบ้าง ด้วยความหรูหราอลังการของการจัดงานเทศกาลต้อนรับปีใหม่ที่เมืองดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นดูแสนจะโรแมนติกตั้งแต่ตามชายฝั่งไปจนถึงตามตึกสูงทรงสวยต่างๆ รวมระยะทาง 60 ไมล์ ผู้คนเฝ้าชมความสวยงามของการแสดงดอกไม้ไฟที่ตึกเบิร์จคาลิฟา ตึกสูงระฟ้าดีกรีความสูงที่สุดในโลก เมื่อวินาทีของการก้าวสู่ปีใหม่มาถึง ดอกไม้ไฟจะถูกจุดที่ตัวตึกพร้อมกับการแสดงไฟที่สวยงามอลังการ โดยทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวกว่า 1 ล้านคนไปชมการแสดงและนับถอยหลังพร้อมกันที่นั่น กรุงเทพประเทศไทย ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ เพราะหลังจากที่ทั่วโลกรวมถึงที่ไทยเราเอง ต่างก็เจอการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และถูกงดกิจกรรมเคาท์ดาวน์มาเป็นเวลาถึง 2 ปี และหลังจากที่สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้น ก็ได้รับอนุญาตให้จัดกิจกรรมได้ และที่ประเทศไทยก็มีหลากหลายสถานที่ที่น่าสนใจในการจัดกิจกรรม นับถอยหลังต้อนรับปีใหม่ แต่หากจะให้ยกตัวอย่างก็คงต้องเป็นสถานที่ยอดฮิตติดท็อปโลกอย่างลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่ทุกปีมีผู้คนจากทั่วโลกเดินทางมานับถอยหลังกันมากมาย ทั้งการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมาย รวมไปถึงการจุดดอกไม้ไฟอย่างสวยงาม และหากใครที่ยังไม่ได้วางแผนจะออกไปเคาท์ดาวน์ที่ไหน นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราคัดมา และยังมีสถานที่เคาท์ดาวน์อีกมากมายที่คุณอาจจะสนใจ แต่หากคุณมีสถานที่อยู่ในใจแล้ว การออกไปเคาท์ดาวน์ในปีนี้ก็จงระวังตัวเองและบุคคลอื่น หมั่นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์และสวมแมสไว้ตลอดเพื่อความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น และขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีใหม่นี้ด้วยครับ